เอามาอุ่นเนาะดูดิ เนี่ยเนี่ย มันอร่อยนะ อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาขนม <laughs> วันนี้มารีวิวขนมเซเว่นนะคะ อันนี้ก็คือมันทิปปิ้งนะคะในเซเว่น อันนี้ก็คือเพิ่งเคยเห็นในเซเว่นนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าออกนานหรือยัง ก็คือแบบ เอ๊ะ ปกติมันทิปเราจะซื้อตามตลาดหรือว่าอะไรเนาะ อันนี้อยู่ในเซเว่นละ อันนี้หนึ่งกล่องราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็ แต่ว่าวันนี้ได้โปรมาในราคา ยี่สิบสี่ บาท ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เป็น all member หรือเปล่า เพราะตอนแรกเขาบอก ยี่สิบเก้า ใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่า พอเรากด all member เสร็จปุ๊บ เขาบอก ยี่สิบสี่ บาท แล้วก็ เอ๊ะ โอเค ยี่สิบสี่ ก็ดีจะได้ถูกลงเนาะ ได้หกลูกค่ะ หนึ่งกล่องได้หกลูก แล้วก็เขาบอกว่า อันเนี้ยคือให้เซเว่นเวฟก็ได้ แล้วก็เราเวฟเองก็ได้นะคะ ตอนเวฟเราก็ต้องแกะสติกเกอร์อันนี้ออกก่อน เขาบอกว่า แล้วค่อยเอาเข้า microwave แปดร้อยวัตต์ กี่นาทีนะ แป๊บหนึ่ง แปดร้อยวัตต์ อุ๊ย ไม่ใช่ แปดร้อย วัตต์ พัน หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ อ่า สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วินาทีค่ะ เราขอไปเวฟก่อนนะคะ เวฟมาเรียบร้อยค่ะ ร้อนมาก แล้วก็หอมมันมากค่ะ อันนี้ อันนี้ ดูค่ะ กลัวหล่นอะ นี่ค่ะ ดู เหมือนเขาอะ น่าจะปิ้งมาแล้วนิดหนึ่ง เราแค่เอามาอุ่นเนาะ ดูดิหอมมันปิ้ง ก็คือคิดถึงมันปิ้งตอนเด็กๆอะ อืม ก็เลยแบบเห็นแล้วก็เลยซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ รอสักแป๊บนึง โอเคค่ะ ชิมกันดีกว่าค่ะ อุ้ย ร้อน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  <laughs> หอมมาก นี่ลูกประมาณนี้นะคะ ดู จับไงเนี่ย ที่จะเห็น ลูกประมาณนี้นะคะ ก็คือลูกแบบพอดีคำเล็กๆอะค่ะ ก็ถือว่าลูกละห้าบาทไหม อืม ขอชิมก่อน แต่เรื่องความหอมแบบหอมมันมาก อร่อยนะ มันนุ่มนิ่มแล้วก็รสชาติแบบหวานพอดีอะ อืม อืม มีมะพร้าวด้วย นี่ค่ะ ข้างในอะ เป็นแบบนี้ แต่สำหรับรสรสมองว่า เฮ้ยเธอ มันอร่อยนะ อืม ไม่ ไม่แย่ แต่ว่ามัน จะบอกว่า texture มันต่างจากที่เราซื้อตามตลาดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยไปนิดหนึ่งตรงที่แบบว่าตลาดอะ มันปิ้งตลอดถูกไหม มันข้างนอกมันจะออกดูแบบ มันจะดูแบบ มีความแข็งมากกว่านี้นิดนึงปะ อืม อันเนี้ยคือนิ่ม เออ แต่ถ้าใครชอบนิ่มๆอ่ะ น่าจะชอบอันนี้เพราะว่ารสชาติอ่ะ มันอร่อย แต่แค่ มัน มันก็คือไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเนี่ย ถ้ามันปิ้งอ่ะ มันก็คือ มันจะออกกรอบๆใช่ไหมกรอบนอกนุ่มในมันจะอีกมันจะแห้งๆป่ะอันนี้คืออันนี้จะไม่แห้งอันนี้คือแบบ นุ่ม ดู เดี๋ยวได้ ข้างในค่ะ นี่นี่ข้างใน มีมะพร้าวมี อุ้ยมะพร้าวเห็นไม่ค่อยชัดเลยมีมะพร้าวแล้วก็มีอ่าข้าวโพดค่ะ แต่อร่อยอืม อร่อยอร่อยอืมแต่ใครชอบนิ่มๆอย่างเงี้ยที่แต่นี่คือตัวเองนะตัวเองชอบกิน ตามนัดเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ตามนัดอะ มันกรอบมันแข็งว่างั้นแหละชอบกินอะไรที่มันแบบ ข้างนอกกรอบๆแข็งๆอืมแต่ มันได้แล้วอะได้กินได้นะคิดถึงอะแถวนี้ก็ไม่ค่อย ไม่รู้เลยแถวนี้ไม่ค่อยเจอแต่ถ้ามัน ไม่รู้ดิ ไม่ค่อยเห็น มันจะพูดแบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็น อืม อันนั้น อันนี้ก็หอม อันนี้มันจะหอมเตาถ่าน อืมอร่อยอร่อย อันนี้ก็ รสชาติโอเคนะสำหรับรสโอเคเลย ว่าอาจจะ ถ้าให้สิบให้คะแนนเต็มสิบเราจะให้แปด แปดจุดห้าด้วยอืมเพราะว่าอร่อยพอดี ราคาก็ได้อยู่ ไม่แรงมาก แล้วก็ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะอะไรอย่างเงี้ยคือรสจะที่ให้ แปดจุดห้า เพราะว่าอีก หนึ่งจุดห้า คือรสชอบความ คือซื้อข้างนอกอ่ะมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะมันกรอบนอกนุ่มในเพราะว่ามันแห้งอะไม่ได้กรอบหรอก มันก็แห้งแบบนี้แต่เนี้ยนุ่มนุ่มนุ่มจริงนุ่มนุ่มอร่อย นี่นะคะก็ ประมาณนี้นะคะก็อืมหลายคนอาจจะชอบก็ได้นะเพราะมันหอมมันนุ่มก็หาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะในราคา ยี่สิบเก้า บาทราคาเต็มคือยี่สิบเก้า บาทถ้าซื้อตอนโปรแบบลดก็จะได้ราคายี่สิบสี่บาท ก็ตกลูกประมาณลูกละห้าบาทค่ะ ก็อร่อยอร่อย ก็หาซื้อได้นะคะแล้วก็ถึงตอนนี้ก็ขอฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะเอ้ยอ่ะค่ะช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะแล้วก็กดติดตามให้ด้วยก็ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ